ปลูกข้าวเพิ่นสิต้มไก่ต้มหมูมีข้าวแดงอยู่บ่บ่มีเนาะ
มีว่าข้าวแดงอ่ะจะน่าเอาเอาอันน้ำซีมาโยม
เออได้
<laughs>
กับเจ้าสิเฮ็ดกับเจ้าเฮ็ดข้าวแดงเพราะว่าปลูกข้าวแล้วเลยเจ้าเฮ็ดข้าวแดงแม่นบ่ หลังจากเฮ็ดใส่ให้ข้าวให้น้ำก็เจ้าเฮ็ดข้าวแดงเลย
เฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดแต่คืนนั้นคืนที่เราซักเลย
คุณซักเลย อันนี้เป็นวิถีชีวิตของของชนเผ่าเมียนพี่น้องเขาเฮ็ดข้าวดำข้าวแดงเฮ็ดแต่ข้าวแดง
อืม
เฮ็ดข้าวแดงมากิน
คืนคืนที่ว่าเราเตรียมซักแล้วก็แช่ไว้เลย
สมัยยังน้อยก็แม่น ญาติกันกินแล้วคิดว่ามันสิแซ่บมากินแล้วก็บ่ได้มีหยังเนาะ
คือสีหวานเลย <laughs>
เออรสชาติก็คือข้าวธรรมดาฮะ ก็แต่มันเป็นสีแดง สมัยยังน้อยนี่ฮู้ว่าสิได้ซักข้าวแล้วสิได้กินข้าวแดงก็ดีใจแล้วเนาะแกโจเนาะ <laughs> แม่เฒ่าอีกจากมื้อสิพาลูกสาวเมื่อบ้าน เออจะให้อยู่โดนหลายได้จนเราให้ได้ จะพาลูกลูกอยู่โดนหลาย
ได้เดี๋ยวนี้เมื่อเราลงไปเขา
เหี้ย เอาง่ายๆคือแล้วนี่สะก้อนจังสิได้ลงเมื่อ
พี่น้องเอ้ย ตกลงมามาแต่ไร นี่ โอ้โห นี่ คักขนาดเลย เบิ่งส่งคือสีหวานดีอยู่ เก็บเอาจังสีเลยบ่ทาขึ้นกดกุกใหม่ก็ได้นี่ เก็บเอาจังสีเลย นี่ว่าต้องสิเก็บกองไว้ก่อน นี่ มีแต่หน่วยงามๆพี่น้องเอ้ย โอ้โหสะอ่อนแต่มะม่วง นี่ โอ้โห
อืมโอ้พอเลย
เดี๋ยวสิไป อ่า ลิ้นนำน้องเคโซกันก้อนเพียงไงน้องเคโซน้อง อ่าไอซีโซนั่นเอง ไปหาเก็บบังม่วงทางนั้นก่อนบันโต้นี้ ว่าตัวนี้เนี่ยไปเห็นมันเลือกมาแล้วไปเบิ่งมันเนี่ย จะเก็บได้หรือบ่ ยาวขึ้นต้นไม้บ่ได้พี่น้อง <laughs> บ่ตัวขึ้นต้นไม้บ่เป็นได้ มีแต่เก็บกินซื่อๆ กำลังทางให้กันอยู่เด้อพี่น้องทางนี้ ว่าตัวยังบ่ทันได้พาพี่น้องมาจากเทื่อทางนี้เป็นครั้งแรกนะพี่น้องเนาะ
ชนเผ่าเมียนเด้อพี่น้อง
ส่วนพอเมียเขาจะจะเห็นแบบนี้นี่แหละ
คนเมียนจะปลุกแบบนี้เอกลักษณ์เลย โอ้มึงม่วงเรื่องเลยคุณตัว
แม่น
คือสิได้กินอยู่หรอกต้นน่ะกับมันแป่นเด้
แต่ว่ายายานดาวขึ้นต้นไม้บ่ได้
เออ
ขึ้นต้นไม้ได้ได้อยู่
มามารีวิวบ้านเผ่าเมียนก่อน นี่ อันนี้ปอนตากผ้าตากเพ บอกเพิ่น คาดว่าน่าจะฟันธงเลยแหละน้องเจโจน่าจะมาเพราะว่าเห็นสิ้นเนาะ อันนี้เป็นสิ้นนักเรียน
บ้านของน้องเคโซก็อยู่พี่นี้เลยพี่น้องไง
น้อยคน
ทางไฮอยู่ถึง
เก่งโจแต่
ทางไฮนะอยู่ถึงโซทางไฮอยู่ถึง
เออ
ไปหาเบิ่งมะม่วงกันมะม่วงสุกแล้ว
เศร้าเด้อเศร้าเด้อเมื่อย
เดี๋ยวสิไปเบิ่งว่ามัน มีหรือบ่พี่น้องไง ไปเบิ่งกบมะม่วงกัน มะม่วงปะไว้อยู่กลางไฮกลางสวน ไฮของน้องเคโซเด้อพี่น้องไง นี่เป็นไฮของน้องเคโซนั่นเอง พี่น้องไง ตกลงมามาก็ไร นี่ โอ้โห นี่ คักขนาดเลย เบิ่งส่งคือสีหวานดีอยู่ เก็บเอาจังสีเลยบ่ทาขึ้นกดกุกใหม่ก็ได้นี่ เก็บเอาจังสีเลย นี่ว่าต้องสิเก็บกองไว้ก่อน นี่ มีแต่หน่วยงามๆพี่น้องเอ้ย โอ้โหสะอ่อนแต่มะม่วง นี่ โอ้โห
เอามึงดู ได้กินอยู่ป่ะ โอ้ หมายตาไว้ มันเป็นยังกันอ่ะ
ของแท้
ฮักล่ะ
มันหักเป็นต้องคึกไปเลย กายกายกาย
<laughs> พอแล้วบ่ขึ้นแล้วบนโต๊ะ สับนั้นพอละอย่าอย่าขึ้นบ่ต้องขึ้นดอก เด้โอ้เหลืองขนาดเลยมากนี่ หมายตาไว้ อืมโอ้พอเลย
สุดยอดสุดยอด
มีห้อยกับห้อยกระแตกินอยู่บ่บนตัว โอ้หอกบ้างฮะ โอ้มาการได้นี่กลางคืนนี่ บนตัว ไอ้มักขนาดได้ตัวบ้างนี่เอามาละ แต่ เด้มาแล้วเด้ เออได้ยินเสียงแล้ว น้องแค่จูมาแล้ว กับ กับแม่ เอามาแต่ซ้ายฮัน มาแต่ซ้าย เอาค่อยคือผู้เห็นค่อยไปตูบเจ้าเมื่อกี้นี่ เออให้หลังนั้นย่างมา ให้หลังนั้นไปเฮ็ดอย่างไปทางป้า โอ้ ให้หลังนั้นเสียหญ้าปลูกมันต้นให้หลังนี้เลยปลูกหยังให้หลังนี้ เออ ใส่เขตเด่นเจ้ามองได้ ลองนั้นก็แม่นบ่ลองตัวหน้าหัน เออมานี่เราก็มาฮอดลองพี่ ฮะ ส่วนตัวแปลนๆนั่นก็แม่น โอ้ กว้างดินี่ได้ โอ้ลงไปพี่กับแม่นเด็กนี่ โอ้คือ คือมาได้ดินหลายแทบไม่เท่านี่ ปุ่นน้องแขกกำลังมา แค่โจมาได้จากมือแล้วแค่โจ สองมือ สองสามมือแล้วบกินฮอดบ้านป่ะ <laughs> อยากเมื่อแล้วนี่บางทรงนี่เนาะ
นี่เลยพี่น้องไง มะม่วงเฮานี่ กองไว้จังซี่เลย นี่ เดี๋ยวจะกินตัวนี้ก่อน เรื่องมันเลยพี่น้องอยู่เทิงนี่
มันเป็นมะม่วงที่ไหนจะว่ามาลีเพียงอยู่พี่อันนี้
นี่ อยู่นี่แดอยู่บอนนั่นแดเนี่ยบอนนั่นก็แม่นบอนนี่ก็แม่นนี่อันนี้ก็อันบอนเขาเขาปลูกเฮือนนี่
อ้าวเป็นได้อ้ายคือเป็นจังซี่
เอาบ่ฮู้แหล้ว บอนท่านบ่บอนมะม่วงท่านบ่
มันเป็นอะไรฮะ
อืมนั่นก็แม่นอืมนั่นก็แม่น
ก็แม่น
หักเลยพี่ยังไงหักขานี้เลย
เออมะม่วงตัวนั้นก็เป็นมะม่วงปลูก
แม่นเขาปลูกมา
ตัดไปตัดมาเรา
เออมีมะพกมั่งอย่างนั้นได้
เห็น ทางหน้านี่มันปิ้นซะนี่เองนะ
สมพ่อแล้วเขาเจ้าจะ ขาดมาทานเอาปลูกไว้เนาะ
<laughs> ใบมีดมาได้ปิ้นอย่างเดียวด้วยเนาะ
อันนี้
เออแบบนี้ไปปิ้น
ปีนั้น
มาจากปิ้นพร้อม
อย่างเดียวนะ
แต่เจ้าของเขายังเขายังกลับมาเบิ่งเด้
เขาก็ เขาเขาก็มาแต่
อยู่ไทยหันมีมีจุดหนึ่งเขาอยู่ไทยหันก็ยัง
โอ้กลุ่มหนึ่งไปอยู่ไทยเขาจะมาเบิ่งดินตอนตัวเนี้ยบ้านเคยอยู่อู่เคย
อืม นั่นก็ดินเฮาบอนอันนั่นเขา ปลูกคิงบอนอันผู้สูงๆอันดินแดงๆหันก็แม่น
ผู้สูงๆดินแดง
เหี้ยบ่
เนียนๆเลยนะเนาะ
ๆอืม
เนียนๆ
โอ้
แน่นๆเลย
ก็ตอนเธอสาเจ็บเองเธอก็ยจันแก้ฝาบนนี้มีเถียงไม่ต่อฝาบ่ไม่ตื้อเนี่ย
อันนี้เป็นมะม่วงเอ่อพันธุ์พื้นบ้านได้
วิธีฝา
แม่ก็ก็มีบ่
หากินยากแล้วมะม่วงพันธุ์พื้นบ้านนี่พันธุ์
เยี่ยมโทรศัพท์มันเบี้ยว
แม่นแหละ
ดั้งเดิม มะม่วงรุ่นเก่าพี่น้องเอ้ยมะม่วงสมัยก่อนบ่ฮู้ว่าสายพันธุ์หยังบ่ฮู้เลย
ก็มาก็โทรศัพท์
แต่ว่าฮู้แต่ปัจจุบันเขาจะเอิ้นเป็นมสามปี
เดี๋ยวอันมาต่อให้แค่
<laughs> หรือ
แต่
เดี๋ยวอันมาต่อค่ะ
ผ่านมาจากกี่ปีแล้วก็ยังบ่ฮู้เลย
อยู่ซะว่าว่าแฟนว่า
รอแต่มะม่วงสามปีวะสามปีมากบ่
แม่นแหละ
บางต้นนะเฮียหนูบ่บ่
หรือว่าแบบใดหรือว่ามาทุกปี
ก็บ่เข้าใจคือกันน่าจะปลูกแล้วสามปีมันมากบ่หรือแนวใดนี่แหละก็ว่า
มันก็มาทำแฟนน่ะ
เออ
ภาษาเมียนเขาจะเอิ้นเป็นมสามปี
ก็เนี่ยมาไหนก็เนี่ยไม่มาก็มาก็โอ้ยจานนั้นก็ฝาเนี่ยถึงมาเจียได้ทีนี้ทีนี้ถึงมาต่อต่อฝาขึ้นมา
มะม่วงพันธุ์พื้นบ้านเจ้าของดินเจ้าของเฮือนเขาเจ้าก็เคยอยู่นี่นะ
ก็นี่ต่อต่อฝาพูดน่ะน้ำตัวเจเบียดอีฮะปัวฮะเนี่ย
เขาเจ้ามาเบิ่งได้เขาเจ้าก็ได้คิดฮอดบ้านเก่าบ้านแก่
บ่อนที่เรายืนอยู่จุดนี้ก็เป็นดินเรือนเก่าของเจ้าเลย
ยี่กว่าน้ำแบบเนี้ยจ้ะ
อืม เขาเจ้าก็เลยเอ่อ
เจียเจียเป็นแบบนั้นตัวเดียว
บ่ให้ บ่ให้ถางบ่ให้ตัดมันลงบ่ให้ตัดมันทิ่มให้เก็บไว้เอาไว้เบิ่ง
ก็ปุ้งพูดจบเลย
เย่เย่เย่เสียไปเจ้าลูก
ต่างหน้า คิดฮอดพ่อฮอดแม่คิดฮอดความเก่าคราวหลังเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าเก็บไว้นี่
เนี่ยอาจารย์อีเป็นผู้โทรศัพท์ป่ะเนี่ย
มานี่เป็นตัดหญ้าปะเนี่ย
ฮะ
อาจารย์มาโทรศัพท์
อ้าวสักกว่าป่ะ
สิเจ้าเบื่อแล้วนี่มักม่วงอยู่นี่นี่เนาะเบิ่งทรงนี่
กินหนูแต่เจียวทอง
กินจนเจ็บท้องแล้วนี่
เราเจ็บท้องอ่ะแต่ละมือแต่ละท้องมาเก็บตลอดเนี่ย
อืม
นะ
ไม่ใช่เตยตั้งนี่บุฟ้าฟังก็นอนฟังแต่เนื้อฟ้าน่ะ
เจ้าน้ำมาแล้วเจ้ามีทิพย์จะมาเออ
อืม
เออ เอาเอา เอาอีกแล้วมา
เดี๋ยวตาหน่อยอย่ามันยัง
จับตาเนี่ย
นี่ลองซีมึงดู นี่
เบิ่งดู
โอ้โฮ
มักม่วงลำเก่า
โอ้เนื้อเน้นๆเลย อืม หวานเลยเนาะกินกับข้าวเหนียวได้เลยนี่นะ
อืมสุดแซ่บ สุดแซ่บเลย
กินข้าวข้าวเจ้า
เบิ่งนี่มันต้นเฮา
กินกับข้าวเหนียว
ข้าวเจ้า
ได้เงินบ่ตอนนี้น่ะ
ห่างจาง
มันตัว
ฮะ
ตำยังไงดังได้ตัวอย่างพันตัว
<laughs>
ของสาวแค่บ้านนั่น
ของเฮาเฮาปลูกแต่เดือน เดือนสิบเอ็ดเนี่ยอันปลูกแล้วพอดีบุญเซิงเฮือเด้
อืม
นี่ลำไปหาน้อยเฮ็ดได้ไปอ่ะ
ปลูกปลูกล่าเนาะ
อืมเฮาลองเบิ่งมันนี่
ลองเบิ่ง
อืม
โอ้บ่ลองบ่ฮู้เนาะ
อืมบ่ลองบ่
อืม
ลองเบิ่งมันคันว่ามัน เป็นหัวแท้บัดปีหน้าละบ่ท่าว่าคันว่าล้าละ
เราปลูกมันต้นเดือนสิบเอ็ด กาว่าเดือนสิบสองเดือนหนึ่งเดือนสองขายแล้ววะ
<laughs>
<laughs> หวานไหมเนาะ
แม่นแหละ
มะม่วงไอ้เก็บกล่องไว้หั่นเด้อ
เนี่ย
ไอ้เก็บไว้เลยเด้อห้ามให้ใครไปลัก ไอ้กล่องไว้หั่นละเมื่อไอ้เสียเมื่อ ย่าแต่อันคนเขามาเก็บแล้วเขาฮุบไปแหละ
เออ แม่ยิ้มปะ
เดี๋ยวจะต้องไปเอาไว้เนาะ
ยังไงเขามาเขาก็หุบไปแล้ว
อืม
เดี๋ยวไปขออัน ทุ่งน้ำปลามาใส่ก่อนบ่มีทุ่งบ่ได้เอาทุ่งมาเลย
ไปสิไปเฮ็ดต้อยนี่
ไปไหมไปก่อนไหม ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
ไปเดินอะไรก็เอื้อนลงก่อน
ไม่ได้
มันโท
องค์โท
<laughs> จัง
ฮะ
เราไม่มาจะบอกว่า
ก็ก็จะ
ปกติซื้อแค่โจเออโลอันเซงโจ แต่ว่าเราเอิ้นเราเอิ้นเราเอิ้นนั่นแหละเมื่อกี้นี่เราเอิ้นลูกชายเราเมื่อกี้เนี่ย
เขาบอกลูกชายเอาธงมาให้เจ้าใส่มะม่วง
อาจารย์ไม่เหี่ยวห้าเนาะ
เนาะ
อาจารย์ไม่เหี่ยวเชงห้าเนาะ
โอ้อง
อ่า
จะเอิ้นซื้อเมื่อกี้เนี่ยเอิ้นซื้อนั่นแหละ
เชงโจ้นี้
เสียงโจฮะคือฟังคือโบแม่นเสียงโจเนาะ
<laughs>
ฟังคือโบแม่นเสียงโจเนาะ โอ้
แม่
ขนาดบนโตก็ยังฟังบอกเนาะ
ระวังนะจ๊ะ
แม่น
เรานำว่าบทเนี่ยมามาเว้นเลยน่ะกินมันต้นน่ะ
โอ้มากินกลางเว้นเลย
เออ
โอ้มากินกลางแจ้งเลยเนาะบ่ญาติคนเลย อันนี้ก็
คือกับกงม่วงเลยนะ
เออคือเลยครับผมเนี่ย เกือบไปก็สิว่าโกงม่วงแล้ว พอต้นอย่างตัวนี้บนตัว ต้นไม้ใหญ่เดี๋ยวแล้ว
นี่นะ
ต้นต้นมะกอก
น้องแค่มาเล่นเน็ตเนาะ
นี่มาคอกโอ้อันเนี้ย
ต้นไม้ตัวนี้น้องแค่มาเล่นโทรศัพท์นี่ล่าสุดโทรศัพท์
เอ้อีอีหาตะแมงบ่จะเบียวนะอีหา
เล่นบ่ได้ละสิให้สิห้องแล้วว่าซั่น
เอ๊ะเดี๋ยวนะไหน
แม่เพิ่นว่า โทรศัพท์สัมผัสหน้าจอบ่ได้ มาได้สองสามมือแล้วน้องแค่โจ
ให้เขาปีนี้ปีนี้สิสั่งเขาอีพีสั่งเขาเจ้าว่า
ว่า ด้วย
ตัวนี้นี่สิปลูกหยังตัวนี้นี่
อันนี้ว่าจะปลูกข้าวแน่
เออปลูกข้าวใส่
อืม
ปลูกมะเขือใส่แล้วมาปลูกข้าวใส่ต่อ
อันนี้ก็ให้ให้ข้าวปีกายโอ้นี่
เออปีนี้สิใส่อีก
อืมทีนี้ก็จะอี
เฮ็ดกับบ่ได้กินเนาะ
บ้านห้วยเด้ก็อยู่ทางนั้นทางที่ว่าเห็นมีควันไฟนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อยู่พูดนั่นเลยเด้อพี่น้องบ้านจำดอยให้เด้อ
ก็โทษกับยายสารมา
บรรยากาศในสวน
อะไรแม่นั่งเบิ่งอีแม่เฮ็ดเวียกบ่เป็นได้ เด้นั่งเบิ่งอีแม่เฮ็ดเวียกอยู่นี่
ก้าเดินก็แต่ยี่ด้วยนะจะต้องกล่าวอ่ะก้าเดินไปจวงกับฟังเออยังในด้านก้าเดินจวง
ของใคร ของเครื่องที่มัน ของเจ้าที่มันค้างฮะ เดี๋ยวบ่เพิ่นเฮ็ดเวียกซอย แม่เฒ่าเพิ่นก่อนแม่ของน้องแคโจเนาะ ส่วนลูกสาวล่าอีแม่ฮักอีพ่อแพงพี่น้องไงนั่งลิ้นอยู่ นั่งลิ้นโทรศัพท์อยู่เอาของแม่มาลิ้นของตัวเองลิ้นบ่ได้ ของตัวเองอ่า หน้าจอเสื่อม บ่ได้แล้ว วางกองกองไว้แล้วก็ มันอ่ามันแห้งแล้วก็โจ๊ะเนาะ ไม้โจ๊ะ นี่ถ่ายแบบนี้เลย มาเด้อผู้ใดอยากเป็นลูกเขย น้องยังน้อยอยู่เนาะ เอาไปเลี้ยงเอา กันผู้ใดเป็นได้เป็นลูกเขยแล้วแม่เพิ่นสิแบ่งดินให้ตอนเพิ่น
แบ่งแม่ แบ่งปันกันหมดแล้ว
ได้แบ่งปันกันเนาะลูกสามคนเนาะ ปัดกันซ้ำกันเด้อพี่น้องบ่ได้อ่าตีว่าผู้นี้ผู้หญิงผู้นั้นผู้ชายบ่แม่นเด้บ่เกี่ยวเด้ คนอยู่เมียนคนเมียนก็จะสิปัดปัดยังให้ลูกให้เต้าเด้
ถ้าเขามีถ้าเขามีครอบครัวแล้วจะได้แบ่งกันปันกันแล้ว
อืม คนมงคนมงแล้วมีแต่เขาให้แต่ลูกชายเนาะ ลูกสาวแล้วบ่แบ่งให้เด้
คือแม่ย่าเฮานี่ที่นี่เขาเขายังแบ่งกันนะ
อืม
แบ่งให้ลูก
คนมงคนมงแล้วก็จะสิ
สาวแด่แบ่งให้ลูกชายแด่
ลูกคนมงเลยจะสิแบ่งให้แต่ผู้ชายผู้หญิงแล้วไปอยู่น้ำผัวเอาน้ำผัวอยู่น้ำผัวใส่น้ำผัวนั่นแล้ว เอามูลทางผัวพุ่น บ่คือคนเมียนคนเมียนก็จะสิแบ่งเดียวกันกับคนลาว ก็จะสิแบ่งมูลแบ่งมันมันกันเด้ บ่ตีผู้หญิงผู้ชาย แบ่งกันทุกคน อันนี้นี่คิดไว้แล้วบอกว่าผู้ใดสิได้ตอนใดนี่ ลูกสาวนี่ให้ตอนใดลูกสาวนี่ ให้ตอนใด
โอ้แน่ทำกันแน่ ตอนตอนตอนมันมานะมันว่ามันจะเอาอันดอนเฮาปลูกมันอยู่บนนั้นครับ เก็บบานเก่าหัน
เดี๋ยวอยู่นะพุทธ
เราอันนี้แบ่งให้ไอ้กบอันนั้นล่างนั้นแบ่งให้ ไอ้
โอ
นั่น้แม่
บอดสั้นๆเราให้ไอ้ <laughs> โอ้บอดสั้นๆเราให้ไอ้บอดบอดสั้นแล้วน้องสาวเสียว เบิ่งเด้อ อันนี้เพิ่นบอกเองเนาะอันนี้เนาะ
ตอน ตอนมันน้อยมันว่าเองอ้าเขาเฮ็ดมันหยังได้นี่
เป็นยัง
อาจารย์บ่หน่อยได้ได้จอมเนี่ย
โอ้ได้ของดี
โอ้ยที่ได้
ไข่นกนะพี่น้องไข่นก
ปีเขามาเขาเห็นนกบินเด้
เอามัน เอามันก็สิยังมาฟักอยู่บ่
นี่มันยังนั่นนี่มันยังอุ่นอยู่เด้
จะสิเอาบ่นี่
เอาจะเอาก็เอา
เอาคือบอกไว้ให้แม่มันซะดอก
นี่บอนมันน่ะ
นี่หางมัน
เอาไว้บอนฮับบอนนั้นมาเอาแม่
บ่แล้วปล่อยมันให้มันโค้งแม่ไม่ให้ลูกเลย มันกินกับบุอี้มาอันนี้น่ะ อีต้นมัน มันสิมาบ่เพิ่นตัว
มาอยู่ตอนคืนมันมา
มาหวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียบอันนั้นไว้ก่อน เสียบอันโอ้เจอของแท้แล้วว่ะ เดี๋ยว กังใบให้มันก่อน
น้องคุณเจ้า นี่
น้องแค่อย่ามาเอาได้ของอ้ายได้นี่นะ
<laughs>
อืมไอ้ใหม่ไว้แล้วได้
อีเมลให้อายแล้วสิเนาะ
อาจารย์อาจารย์ภาษาหน้าก่อนเนาะได้
เอาไว้ให้มันมาอันอยู่อีต้นมันวะมันกินกับบุ้ยดอก เขาเจ้าอยากกินหลายสิเอาให้ไข่ไออยู่น้ำรถไอเนี่ยมีสี่หน่วยหมด แต่ว่าแตกมาเลยแตกน้ำค่าทุกอย่างมาเลย
เนาะ
เอานี่พอแล้วเนาะเอาไว้แบบนี้แล้วเนาะ
ต้องว่าเต้นได้ก่อนแล้ว
ปิดประตูไว้แล้วบ่
ยังอุ่นอยู่เลย เอ๊ะประตูมันทางเข้ามันอยู่นี่นี่ เดี๋ยวสิหาไม้มาเสียบไว้ก่อนยัดกระเจ้าอันหลง ยัดกระเจ้าหลง เดี๋ยวทางครอบๆมันเปลี่ยนแปลง
นกนกหยังเขาจะเอิ้นอะไรนกนี่นะ
นกแต้แต้แวดบ่
บ่บ่แม่นอันนกอันนกเตี้ยๆบ่มีหางหั้นน่ะ
แต่
มันมักเล่นน้ำดินหั้นน่ะ
คืออัน
มันห้องม่วนอยู่แต่เสียงมัน
นกคืออันนกเฮาเลี้ยงอันนั้นนะ
มันฮ้องอืดอืดหั้นน่ะ
โอ้คล้ายๆนกกระทาฮั่นบ่จัก
เออเออเออแบบแบบนั้นแหละ
แบบนกกระทาแต่
เขาจะเอิ้นนกคุ้มบ่หรือว่านกหยังนี่แหละ
เออแม่ละนกคุ้ม นกคุ้มแม่ละมันตัว เดี๋ยวสิไปหาเอาไม้มาเสียบ
มีไม้ไม้ทางล่างอายนี่
เอาไม้มาเสียบไว้ก่อน เออตอนเท้ามาหันเห็นแม่มันบินออกแต่
อืม
เออมาเห็ดทางอยู่แนวนี้เนาะ น้องแค่ไอ้ฝากเบิ้งให้หน่อยเด้อ
ตอนแรกตอนแรกจะมาเบิ่งให้ว่ามันยังมาหรือบ่
อย่าให้ไผมาเอาได้
<laughs> จักหน่อยหากลับแล้วสิไปแวะเบิ่งนกน้อยก่อนมื้อมื้อนั้นเก็บไว้อยู่
อย่าให้ไผมาเอาได้นกตัวนี้นะ ตัวมัน
มื้อนั้นมื้อนั้นทางให้แล้วลืมเบิ่งมันทางตึกห่างมันนกมันยังน้อยอยู่ก็เลย
ไข่แบบนี้บ่บนตัว
เก็บไว้ละ
บ่มีถุงยางเนาะมามัดไว้เนาะ
บ่บ่มี
มัดหมายไว้
เก็บไว้ให้แม่มันอยู่เดี๋ยวสิกลับไปเบิ่งว่าแม่มันยังมาเอาหรือบ่เพียงไงยังอยู่หั้นบ่หรือว่าเป็นจั่งใด
หาผ้ามามัดก่อน อุ้มให้มันก่อน
<laughs> อ้ายเฮ็ดแบบนั้นแม่มันย้านบ่มาอ้าย แม่มันย้านบ่มา แม่มันก็คิดว่ามีคนเฝ้า <laughs> ก็บ่มาเลย
เดี๋ยวมันก็เลิกนะ ยัดยัดไม้ไว้นะยันเพื่อความสวยยันกระเจ้าเอาลงเอาอัน เครื่องตัดหญ้ามาตัดนะ โอเค เรียบร้อย ได้ฟังมัน ได้ไข่มันก็ได้ มันไข่อยู่ดินเลยเนาะคันอันผู้บ่าวมาเล่นน้ำแล้วมาเฮ็ดเวียกซอยแบบนี้นี่สิลดค่าดองให้จะบ่นี่ แม่เฒ่า
ได้ลูกบ่
มาเฮ็ดเวียกซอยลูกซอยแม่ย่าแม่เฒ่าเด้
โอ้ขันว่าซอยอ่ะ
ได้ลดแล้วเนาะ ฟังเอาเด้อพี่น้องผู้ใด อยากอันมาเป็นเคยมาเฮ็ดเวียกซอยมาเอาใจแม่แม่แม่เฒ่าก่อนนี่ มาเอาใจแม่เฒ่าก่อนนี่ค่าดองก็สิบ่แพง เฮ็ดน้ำฮีน้ำคองแล้วก็แล้วบะ <laughs>
ว่าลูกเคยห้างแม่ท่านี่บ่เอาเงินมาน่ะ
กันลูกเคยฮักแม่เฒ่านี่บ่เอาเงินนำเลยเนาะ อืม มันบ่สำคัญเรื่องค่าดองขอเพียงแต่มันสำคัญอยู่ที่เขามักลูกเฮามักฮักเฮาหรือบ่เนาะ เออ
ตั้งไปพร้อมเคลียร์ไปพร้อมได้
ฮะ
เคลียร์เคลียร์ไปพร้อมเลย
เกี่ยวนำเลยจิ
นี่คือปลาก็เห็นนั่นเลย อย่าลงไปเคลียร์ห่างลงหายเด้อ
เกี่ยวนกคักแล้วเนาะ เกี่ยไกลๆก็ยันไม่ถึงหางนก เกี่ยไปเถอะ
ปีนี้สิบุกเขาอยู่ให้นังนี่
ก็ป้าอัน ป้าพะกูดอยู่นี่ โตเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน นึ่งข้าวเป็นแล้วบ่ หุงข้าวเป็นละ
เป็นหมดนะว่าง
เออหุงข้าวก็เป็นทางให้ทางส่วนก็เป็นเด้อพี่น้องเอาก็เอาบ่เอากันแล้ว <laughs> หยอกเด้อ อันนี้เป็นต้นอ้อยเมื่อนี่เนาะ ปาไว้ก่อนอันนี้
พี่น้องหาลูกแบบนี้เฮ็ดข้าวบ่ได้กินละบ่
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ็ดแบบไหน
นินนิน
อันนี้น่ะ
นินยันเขียน
หาปลูกข้าวบ่ได้กินละบ่ให้ลูกอันนี้น่ะ
เจ้าต้องเอาเสียมมาเสียแหละ
เอาบ่ได้เสียแล้วอันนี้เอา เอากดที่เนี้ยอันที่เนี้ยในจุดแล้ววันนี้เอาเอาเข้ามาใส่แล้วก็
เออน้องก็เป็นคนมั่นคนขยันนั่นแหละ
ห้ามเปีย
น้องแกะ แม่เฒ่าอีกจากมือสิพาลูกสาวเมื่อบ้าน
ก็สามมื้อสี่มื้ออีด้านนี้นะพี่
เออจะให้อยู่โดนอะไรได้จะได้ร้องไห้ได้ จะพาลูกลูกอยู่โดนหลาย
นี่ได้เดี๋ยวอันนี้หมดละ ลงไปเอาผักผักบุ้งมาให้เข้าแล้วเด็ก
เออเคลียร์ เอาง่ายๆคือแล้วนี่สะก้อนจึงสิได้ลงมือ อันนี้แสดงว่า
กลับบ้านพี่ยังไงนี่มะม่วงก็ได้ได้ขนาดเลย โซนแต่มะม่วงอยู่ให้อ่าน้องเคโจพี่ยังไงน้องเคโจ ส่งกกเรื่องมาเลย
มะม่วงในหากินเนาะ
แม่นแหละ
มะม่วงหวาน
เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านไปห้า นอก่อนพี่ยังไงไปห้าเอานอเก่งกินตะเลงกับอ่าน้องมันก่อน ไปพี่น้องเดี๋ยวเป็นเดือนก็ไว้เจอกันได้ไหมในมือไม่ อี พี นะพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะสบายดีเด้อพี่น้องไงสบายดี